เย้จะชื่อว่า
ก็คือมีป้าเขา ผมป้าเขาบอกว่าไปไหนผมบอกมาหา เพื่อนนะครับ น่าจะหลังนี้แหละถ้าผม โห นี่นะ โหปัจจุบันเลยนะครับ นี่เลย อันนี้ใช่คนที่ผมตามหาหรือเปล่า ใช่ใช่ไหม อันนี้อันนี้ยังจำกันได้หรือเปล่า
จำได้ครับ
จำได้ไหม
ได้
อืม อ่ะลองเดินมาดิเพื่อนนี่ นี่นะครับปัจจุบันเพื่อนเดิน เป็นลักษณะท่าทางแบบนี้นะครับนี่ ก็เลยแบบว่า ก็เลยอยู่ที่นี่นะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอีกเลยนะเพื่อนก็มีสวนแก้วมังกรนั่นนี่ด้วย
อืม
แล้วก็มีข้างหลังนู่นด้วยแล้วก็มีกล้วยไม้ด้วยเนี่ย คือรูปร่างลักษณะท่าทางเพื่อนเนี่ยคือมัน เขาเรียกว่าอะไรนะใหญ่ล่ำนะฮะ แต่บ้านเนี่ยคือความสามารถความสามารถคือ ปลูกเองสร้างเองใช่ไหม
ตั้งเอง
สร้างเองทุกอย่างเลยนะฮะ เก่งมากนะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะ ก็หลังจากที่ผมเนี่ย หายหน้าหายตาไปประมาณเกือบสองอาทิตย์นะเพราะว่าผมเองก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่าไปชายแดนนะพี่ๆนะ ก็วันนี้ก็ผมก็มีโอกาส ยามดีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผม นึกถึง ในวัยที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเนี่ยยังเป็นเด็กนะครับผมสมัยที่ผมเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยเลยนะครับตอนที่ประมาณอายุประมาณ แปดเก้าขวบตอนผมอยู่หอพักนะสมัยนั้นนะครับสมัยนั้นนะก็มีเพื่อนที่อยู่ร่วมกันเยอะแยะเลยนะครับ แต่มาวันนี้ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะ คือเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับซึ่งไม่กี่ วันที่ผ่านมาผมได้ข่าวว่าเพื่อนผมคนนี้เขาไปตามหาผมที่บ้านนะผมไม่ทราบว่าเขาไปหาผมที่บ้านได้ไงเพื่อนผมคนนี้ผมก็ไม่ได้เจอนานมากผมได้ยินว่าเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ทาง ร่างกายนะพี่ๆนะก็เลยแบบ ไม่ไม่ไม่ครบ ไม่สมบูรณ์ดีกว่าเอาแบบนี้ เป็นเพื่อนที่สมัยอยู่หอพักด้วยกันนะแล้ววันนี้เนี่ย ผมก็ถามเบาะแสชาวบ้านว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหนวันนี้เนี่ยผมได้แหล่งว่าเขาเนี่ยอยู่ลงไปในหลืบเขานะ อยู่ลงไปในหลืบเขาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองเดินไปดูว่าเพื่อนที่สมัยเรียนด้วยกันเนี่ยเขาเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนะครับ เราเจอกันตั้งแต่ประมาณ เจ็ดขวบแปดขวบแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ ต่างคนโตขึ้นก็ ออก หรือว่าจบจากบ้านพักตรงนี้นะครับ เพื่อที่ไปเรียนต่อที่อื่นก็ว่านไป แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย หลายปีจนผมอายุปัจจุบันเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เพื่อนนี่ก็ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นแหละ คือไม่ได้เจอกันนานมากเลยพี่ๆนะ วันนี้ผมก็ดีใจที่สุดนะครับที่ ได้กลับมาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ซึ่งที่ไปชายแดนมาก็ ไปพักจิตใจแล้วก็พักอะไรหลายๆเรื่องเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยอดวิวไม่ค่อยดีก็อนาคตข้างหน้าไม่แน่ผมอาจจะให้น้องหลงเนี่ย อาจจะถ่ายในช่องผม ผมอาจจะหายไปนานกว่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจทุกช่องช่องทางเลยนะ โอเคพี่ๆวันนี้เดี๋ยวผมจะ ลองเดินทางไปหาเพื่อนนะ ข้างล่างนี่นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ว่าเพื่อนที่ไม่เจอกันนานเนี่ยเขายังจะจำผมได้หรือเปล่านะพี่ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นชุมชนที่อยู่ในหลืบเขาอีกชุมชนหนึ่งนะครับ คือมีคนแจ้งเบาะแสว่าเพื่อนผมเนี่ย เขาอยู่ข้างล่างนี่นะ ผมถามชาวบ้านแถวนี้นะครับ นี่ ติดภูเขาเลยนะ ผมก็ไม่กล้าเดินเข้าไปส่องๆด้วยนะครับ เพราะเราไม่รู้จัก ก็คือมีป้าเขา ผมป้าเขาบอกว่าไปไหน ผมบอกมาหา เพื่อนนะ น่าจะหลังนี้แหละ ถ้าผม โอ้ นี่ฮะ โอ้ปัจจุบันเลยนะครับ นี่เลย อันนี้ใช่คนที่ผมตามหาหรือเปล่า ใช่ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ยังจำกันได้หรือเปล่า
ได้ครับ
จำได้ไหม
ได้
อืม อันนี้เป็นเพื่อนที่สมัยเรียนแล้วก็อยู่หอพักด้วยกันนะ เพื่อนที่สมัยเรียนแล้วก็อยู่หอหอพักด้วยอ๋อปัจจุบันอยู่ตรงนี้เหรอ อืม
ตรงนี้แหละ
ปัจจุบันอยู่ที่นี่โอ้เปลี่ยนไปมากเลยนะ อันนี้คือ เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ นานมากๆแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยว จะให้ให้ เดี๋ยวผมไม่อยากแนะนำนะให้เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวเองอ๋อที่เทียนนี่คือแบบ จุดเทียนนอนใช่ไหม
จุดนอน
อ๋อจุดเทียนนอนแล้วก็โอ้โหไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ผมตื่นเต้นนะวันนี้ตื่นเต้นที่สุดแล้วนะครับ ในชีวิตนะโอ้อันนี้อยู่ในหลืบเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
หรือภูเขานี่แหละหรือภูเขา
อันนี้คืออาศัยอยู่ตรงนี้จริงๆนะ
ถ้าอยู่ตรงนี้จริงๆดิ
อาศัยอยู่ตรงนี้แล้วก็นอนตรงนี้
เออ อยู่ตรงนี้แหละ
แนะแนะนำหน่อยได้ไหมว่าชื่ออะไร
ชื่อตุ่นเนี่ย
อืมผมก็นึกว่าเขาจะจำ แล้วผมชื่ออะไรจำได้ไหม
จำได้ดิ
ชื่ออะไร
ชื่อแฟรงค์
แฟนเก่งมาก นี่เพื่อนที่สมัยเรียนด้วยกันตั้งแต่เขาเรียก เขาเรียกป ห้า ป หกเนาะ
อืม
จนปัจจุบันนะครับ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่นะ เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายรอบๆนี้หนึ่งได้ไหม
ได้ได้ดิ
เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันนะ นี่ พี่ๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย รอบๆเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ ปัจจุบันนะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็มีลุงกับป้าเขาอันนี้ลุงลุงกับป้าเขาเขาคอยดูแลใช่ไหมหรือยังไง
ใช่เขาดูแล
อ๋อดูแลนะ ทำไมต้องดูแลเป็นเพราะอะไร
เป็นพ่อแม่ไง
อ๋อพ่อแม่อ๋อพ่อแม่ อืม อันนี้นะที่อยู่ปัจจุบันเลยนะครับ โอ้ โอเคนะอย่างน้อยก็ยัง มีบ้านให้นอนนะพี่นะโอ้อันนี้อันนี้คือ คือพืชผลไม้นี่คือปลูกเองเลยใช่ไหม
ลูกเอก
อืม นี่นะครับที่อยู่เพื่อนผมปัจจุบันนะ ปัจจุบันจริงๆนะฮะ คลิปนี้ นี่ ผมจะถ่ายเป็นมุมกว้างๆให้ดูเลยนะอ๋ออันนี้เป็นครัวใช่ไหม วันนี้ขออนุญาตเรียกว่าเพื่อนนะครับ โอ้ทุกคนครับใครไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับว่า ความรู้สึกที่ ได้เห็นตรงหน้านี่คือแบบ มันมันมันอึดอัดแล้วก็ตื้นตันฮะ นี่นี่ ปัจจุบันเลยนะครับ โอ้อันนี้ลูกอะไรอ่ะ อันนี้มะนาวเหรอ โอ้มะนาวลูกใหญ่มากเลยอ่ะ พี่ๆครับ อันนี้อันนี้ตัวผมเองนะยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ดูมะนาวดิ เต็มกำมือเลยอ่ะ โอ้ ปกติเนี่ยคือผมจะเห็นแต่มะนาวลูกเล็กๆนะ แต่วันนี้เนี่ยคือเพื่อนผมเนี่ยเขาปลูก มะนาวต้นใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมันแน่ๆเลยใช่ไหม นี่ต้นใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ ไอตรงนู้นมันคืออะไรอ่ะ
ต้นล้าง
บ้านร้าง อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูนิดนึงนะ อันนี้เป็น อันนี้สร้างเองใช่ไหมเนี่ย โอ้ยต้องเดินขึ้นเขาเลยอ่ะ นี่นะครับปัจจุบันเพื่อนผมอยู่ตรงข้างล่างนะอันนี้เป็นบ้านร้างนะครับ ที่เพื่อนผมเขาเคยสร้างแต่มันอยู่บนเขาเลยนะ นี่ดูปัจจุบันนะ ผมให้ดูนะอยู่ในหลืบเลยนะครับ เพื่อนนะ เพื่อนผมอยู่อย่างนี้ทุกคนนะใครไม่ใช่ผมเนี่ย ไม่รู้เลยนะครับ ว่าความรู้สึกเนี่ย ที่ เขาเรียกว่าอะไรหลายสิบปีที่เราไม่เจอเนี่ยมันทำให้ผมแบบรู้สึก รู้สึกดีใจด้วย แล้วก็ตื้นตันตอนนี้ผมรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวใจตื่นเต้นมากเลยนะอีกอย่างก็มันตื้นตันใจที่ได้เจอกันอีกครั้งก็ ในใจเนี่ยผมรู้สึกเหมือนแบบ เขาเรียกเสียใจแล้วก็อยากอยากจะร้องไห้นะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ มันเป็นเพราะอะไรผมไม่รู้นะฮะ แต่ความรู้สึกตื่น ดีใจดีกว่า ที่ได้เจอกันอีกครั้งนะฮะ แต่ก็ถือว่า เก่งนะดูเพื่อนผมเขาก็ มีกล้วยไม้รอบบ้านเลยนะฮะ แล้วก็ต้นมะนาวนี่คือผมทึ่งที่สุดละ ก็คือต้นมะนาวคือลูกเขานี่ใหญ่มากนะฮะ คือปกติเนี่ยผมจะเห็นมะนาวลูกเล็กๆเนี่ยแต่ทีนี้ดูดิลูกหนึ่งเนี่ยกำมือเลยนะฮะ ใหญ่มาก นี่อันนี้ก็เป็นห้องครัวใช่ป่ะ อันนี้เป็นห้องครัวเพื่อนผมนะอันนี้ ปัจจุบันก็ใช้ก่อไฟใช้หุงข้าวตรงนี้ จริงๆใช่ไหม จริงๆนะ นี่ ได้ข่าวว่าไม่กี่วันไปหาผมใช่ไหม อืม นี่ โอเคเดี๋ยว นี่นะครับ ผมจะไปคุยกับเพื่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะนั่งตรงไหน พอจะมีที่นั่ง มามามานั่งตรงนี้ได้ไหมเพื่อนเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ ทุกคนเนี่ยสาเหตุนะครับนี่ สาเหตุนะครับผม เป็นเพราะแบบนี้นะครับ อ่ะไปนั่งตรงนู้นเพื่อนเดินนิดหนึ่งนะ นี่นะครับไปเดี๋ยว ผมจะไปนั่งด้วยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้ง ตั้งกล้อง มันมันก็เห็นดีนะแต่ว่ามันมืดๆหน่อย ตรงนี้ได้ไหมพวก ขอขอแบบนิดนึงเพราะว่าอยากให้พี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดินนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดูนะ ว่าเพื่อนผมที่เกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรนะนี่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  ไป วันนี้ถอดเสื้อโชว์ลายหรือเปล่าพวก ถอดเสื้อโชว์ลายด้วยนะเพื่อนผมนะนี่นะครับนี่ นี่นะครับอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวเราจะ นั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะโอเคกว่าแล้วก็ ไฟมันสว่างกว่านะฮะอีกอย่างก็ตรงนี้มันมีเสื้อผ้าเพื่อนเพื่อนก็เถิบไปหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่ง ด้วยแล้วก็คุยด้วย อ่ะ แป๊บนึงนะขออนุญาตตั้งกล้องก่อน สถานที่มัน ตั้งกล้องค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอขออนุญาตขึ้นบ้านหน่อยนะ โอ้ เก่งนะเนี่ย ขออนุญาตก่อนนะ ก็ พี่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยที่เรียน ด้วยกันแบบ สมัย อยู่หอพักด้วยกันตั้งแต่เรายังน้อยๆเลยนะ
ใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะรูปภาพแบบผมยังมีอยู่เลยนะที่บ้านอ่ะแต่เหมือนเป็นภาพสมัยก่อนที่ถ่ายกับกล้องแล้วก็เป็นภาพถ่ายออกมาวันนี้ผมไม่ได้เอามาเลยนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนที่แบบสมัยอยู่หอพักแล้วก็เรียนพอเวลาวันหนึ่งเราจบ ไปที่หนึ่งก็เราก็ต่างคนต่างไปนะ
อืม
ก็ไม่ได้เจอกัน <laughs> นานเลยนะครับ ก็ ไม่กี่วันนี้เพื่อนก็ไปหาผมนะครับผมแล้วก็ไปหาแล้วก็ไปเยี่ยมผมไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ ปัจจุบันชีวิตเป็นไงดีไหมหรือว่ามีความสุขไหมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ก็ มีความสุขเรื่อย
ชื่อเพื่อนชื่อตุ่นอายุเท่าไหร่ปัจจุบัน
ๆอายุยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้านะครับเป็นรุ่นรุ่นน้องผมอีกสี่ปี สามสี่ปีนะแต่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันนะทำไมอยู่หอพักก็เป็นเพื่อนกันโตไล่ๆเรียกกันหมดเลยนะครับ
อืม
คือ ชีวิตของเราเนาะมันเขาเรียกเขาเรียกว่าหลงผิดได้นะ
ลงผิดได้
ใช่หลงผิดได้สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยคือมีตังค์นะ มีตังค์เยอะมากเลยนะฮะใช่ไหมสมัยนั้น
ใช่
สมัยนั้นเพื่อนผมมีตังค์เยอะมากแต่ว่า ทีนี้ มันเขาเรียกว่าอะไรนะหลงผิดนะเราเข้าใจได้อะไรที่เกี่ยวกับสีเทาเนี่ยมันทำให้มีตังค์เยอะอยู่แล้วนะครับเราเราเข้าใจได้นะ
ลงผิด
คือปัจจุบันเนี่ยเพื่อนผม เลิกหมดทุกอย่าง ใช่ไหม
ใช่ เลิกหมดทุกอย่าง
เลิกหมดทุกอย่างแล้วก็ปรับตัวแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบนี้ คือได้ได้ยินข่าวว่า ภรรยาก็มี
มี
ลูกมีกี่คนนะ
สามคนสามคน
สามคน
สามคน
ลูกเพื่อนผมเนี่ยเขามีลูกสามคนแล้วก็ภรรยาปัจจุบันนี้คือแยกทางกันไปหมดแล้ว
แยกทางหมดแล้ว
แยกทางหมดแล้วแล้วก็เพื่อนผมอยู่ ตัวคนเดียวนะครับ คือ อย่างว่าแหละนะพี่ๆนะชีวิตคนเราผิดพลาดกันได้นะ
ใช่
ชีวิตคนเรามันมันผิดพลาดกันได้จริงๆนะ วันนี้ คือผมอยากทราบว่าเนี่ยขออนุญาตนะวันนี้ขอดูขาหน่อยเพื่อน
เนี่ย
นี่นะครับ เอาสองข้างเลย
คาน
คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
อืมคล้ายๆคล้ายๆอัมพฤกษ์อัมพาตนะพี่ๆนะคล้ายๆเลยนะคือ คือปกตินะขาขาเอาเพื่อนเอามาเทียบกันนะ
ขามันต้องใหญ่นะนะ
เนี่ยปกติเนี่ยขอขออนุญาตนะพี่ปกติขาเราเนี่ย จะมีกล้ามเนื้อช่วงล่างแต่เพื่อนเนี่ยไม่มีนะไอ้ตรงนี้ใส่กระดูกหมดเลยจะอ๋อใส่เหล็กหมดเลยใช่ไหม
ใส่เหล็ก
เนี่ยสองครั้งนี่คือใส่เหล็กหมดเลยนะครับนี่ที่เห็นนูนๆนี่คือเหล็กสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
อืมดู
แล้วก็ใส่เหล็กดามไว้นะครับ คือเพื่อนเนี่ย รูปร่างลักษณะท่าทางนี่ตัวใหญ่มากเลยนะแต่ว่า คือเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนเนี่ยเล่าเหตุการณ์นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงมาเป็น แบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นอะไรปัจจุบันออสมัยนั้นนะครับ จนถึงแบบว่าเพื่อนถึงแบบ แตกแยกกับ
ครอบครัว
ทั้งครอบครัว หลายๆอย่างเลยสมัยนั้นอยากให้เพื่อนเล่าหน่อยว่า สมัย คือเอาแบบตรงๆเลยนะคือคลิปเนี้ยคือเราจะให้เพื่อนเล่าแบบละเอียดนะแต่ปัจจุบันเนี่ยคือไม่มีแบบนั้นแล้วนะครับ สมัยที่มีตังค์เนี่ยเพื่อนทำธุรกิจอะไรเล่าให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมสมัยนั้น
ได้ได้
เล่าเลยพูดเลย
ตอนนั้นผมอยู่เล้าไก่ผมทำงานอยู่ มัน
ดังดังดังหน่อยเพื่อนดังดัง
ตกเดือน ตกตกเดือนหนึ่งมันหมื่นกว่าบาท ผมกลับมาอยู่บ้านผมก็เลยเริ่มติดยา
อืม
ติดยาขึ้นมาแล้ววันหนึ่งผมก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุ แล้วมันก็พลาดแล้วไปมาผมก็เลยแตกแยกกับครอบครัวไป
อืม
มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยต้องกลับมาอยู่ผมก็เลยมาอยู่ที่นี่เลย ผมก็เลยไม่ได้ไปไหนอีกเลย
เพื่อนผมเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะเพื่อนบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย เพื่อนนี่คือชโม สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนทำงานอยู่เล้าไก่เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เดือนหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทดีว่าหมื่นห้า
หมื่นห้า
ดีว่าหมื่นห้าเอาแบบนี้ แล้วก็เป็นเพราะอะไรออกจากเล้าไก่งาน
เป็นเพราะว่าผมเบื่อครับเพราะมันนานมากแล้ว
เบื่อ
ใช่มันนานมาก
พอเวลาเบื่อปุ๊บออกมาอยู่บ้าน
ก็มาอยู่บ้าน
ออกมาอยู่บ้านก็เริ่มคุกคีกับ
ติด เรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดนะแล้วก็ช่วงนั้นเพื่อนก็มีตังค์เยอะมากนะผมได้ข่าวนะ
ใช่ ไม่ตังค์เยอะ
ได้ตังค์เยอะ
แม่
ได้ตังค์เยอะเพราะอะไรเพื่อน
แม่
เรา เราไอ้นี้ใช่ไหม
ทำไร่ไง
ทำไร่
ทำไร่
ทำไร่แล้วก็เอาตรงๆคือเราสมัยนั้นคือเราได้ปล่อยไหม
ไม่ได้ปล่อยนะทำไร่อย่างเดียว
ไม่ เอาไม่ได้ปล่อย
ใช่
แต่ว่าเราคุกคีกับยาเสพติดทำไร่
คุกกี้ยาเสพติด
มันก็เลยทำให้เรามีตังค์ใช่ไหม
ไม่มีตังค์
อืม อันนี้น้องๆหนูๆที่ดูคลิปพี่แฟงนะฮะอันนี้เป็นเพื่อนที่ชีวิตจริงนะไม่ใช่ว่าเป็นละครอะไรนะครับ ดูแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าพ่อแม่เนี่ยมา เขาเรียกว่าแนะนำนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อนนะที่ชีวิตผิดพลาดไปแล้วเนาะ
อืม
นะครับผมก็ดีที่ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจนะ หลังจากนั้นทำไร่ก็มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอุบัติเหตุเรื่องการหลอนในประสาทมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งมันเข้ามาอยู่ในหัวแล้วมันเกิดหลอนในประสาทก็เลยเกิดฆ่าตัวตาย เกิดขึ้นในวันนั้น
เพื่อนบอกว่าพอเวลา เริ่มคุกคีกับ สิ่งไม่ดีหรือว่ายาเสพติดเยอะขึ้นมันทำให้ จิตหลอนประสาทหลอนใช่ไหม
จิตหลอน ใช่
แล้วก็อยู่ๆคิดอะไรอ่ะ
คิดอะไรซุ่มซ่ามไปเรื่อยเปื่อยมันก็เลยทำให้ เกิดอาการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น
เพื่อนบอกว่า เกิดอาการ ไอ้นี้นะพี่นะ แบบที่เพื่อนพูดมาแหละ
เรื่องจริงหมดนะ
เหมือนแบบว่าไม่อยากมีชีวิตแล้วเพื่อนก็เลยได้ข่าวกระโดดสะพานใช่ไหม
อืม ใช่
กระโดดสะพานสูงมากเลยนะ แต่ว่าดีที่
ไม่ตาย
ดีที่ยังมีชีวิตรอดนะครับ ดีที่ว่ายังมีลมหายใจนะให้สู้ต่อ ก็ยังดีนะทุกวันเนี้ยเพื่อนยังโอเค ยังเดินได้ก็ยังมีความสุขแต่ หลังจากนั้นตั้งแต่เรา เป็นแบบเนี้ยคือ ลูกกับภรรยาคือ
เลิกลากันไป
เลิกไปเลย
เลิกไปเลย
เป็นเพราะอะไรเราเราทำงานไม่ได้หรือว่ายังไง
ไม่ได้เป็นเพราะอะไรเราก็เป็นเพราะมานานมากเราก็อยู่ด้วยกันมานานมากแล้ว
อืมอยู่ด้วยกันมานานความรู้สึกแบบมันเปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปหรือ
อืม
อืม อันนี้เป็นความรู้สึกเปลี่ยนไปนะเขาอยู่กับภรรยาเขานานนานนะ ความรู้สึกเปลี่ยนไปเขาก็เห็นไม่รู้นะเขาเห็นว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าทำงานไม่ได้หรือเปล่าเนาะ เขาก็เลย หรือยังไง
เขามีแฟนใหม่ไหม
อ๋อเขามีแฟนใหม่ อืมไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าคนเราทุกคนแหละถ้า มันไม่ใช่เนื้อคู่นะมันก็ต้องไปทุกคนจริงๆแล้วก็ ลายสักนี่ คือเรื่องเล่าเพื่อนผมมีเยอะมากนะเพื่อนเคยไปอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
ที่อยู่ข้างในฟางกองกวาง
เพื่อนเคยไปอยู่ข้างในครั้งสองครั้งนะไอ้เรื่องประวัติอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยคือแบบ ไม่ขอเล่านะไอ้ไอ้อะไรที่มัน
อืม
มันโหดเหี้ยมก็มีนะ คือ อะไรที่มันโหดเหี้ยมเนี่ยมันมีนะ คือ เอางี้ดีกว่าเพื่อนเนี่ยใช้ชีวิตภายนอกเนี่ยน้อยนะเขาไปใช้ชีวิตภายในเนี่ยมากกว่าสองครั้งใช่ไหม
ครับ
อืมเรื่องเรื่อง โหด โหดเหี้ยมนะผมได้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 ข่าวมาแต่ปัจจุบันนี่คือเราต้องมองปัจจุบันนะคืออดีตก็คืออดีตนะ อดีตมันก็คืออดีตปัจจุบันก็คือปัจจุบันเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะ ทุกวันนี้ก็ยังแข็งแรงเนี่ย ที่เห็นรอบๆนี่คือ พวกสมุนไพรต่างๆหรือว่าผักเนี่ยปลูกเองใช่ไหม
ปลูกเอง
ปลูกเองแล้วบ้านหลังเนี้ย
ปลูกเอง ปลูกเอง
โอ้บ้านหลังนี้สร้างเอง
ตั้งเอง
โอ้โหคือเดินไม่ค่อยถนัดแต่ว่าขึ้นไปตัดไม้บนภูเขาได้
จับได้
ตัดได้นะถือว่าเก่งนะ ถือว่าเก่ง อันนี้ที่หลับที่นอนจริงๆนะอันนี้คือ
อ่า
คือพูดได้ใช่ ที่หลับที่นอนจริงไหม
ที่น่าจะจริง
อืมเราไม่มีกันแบบเขาเรียกว่าเตรียมหรือว่าอะไรนะเฟกนะไม่ใช่นะ คือหน่วยก้านเพื่อนผมนี่คืออืมนายลองเอานิ้วมาเทียบกันนี้ดูดิคือ คือแขนเนี่ยใหญ่มากเลยนะดูผมเนี่ยตัวเล็กมากเลยนะคือ แข็งแรงทุกอย่างนะฮะ ปัจจุบันนี้คือไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำงานเลย ทำงานไม่มีคนรับเลย
เพื่อนบอกว่าปัจจุบันคือไม่ได้ทำงานนะครับทำงานก็ ไม่มีคนรับนะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวว่างๆก็ไปไปหาที่บ้านได้ หรือว่าถ้ายังไงก็เดี๋ยวให้ น้องๆมารับ ไปเที่ยวบ้าง ดีป่ะ
อืมดีเหมือนกัน
นี่เพื่อนก็ไปไปอยู่ข้างในก็สักคิ้วไปเลยนะสักคิ้วสักเต็มตัวธรรมดาเลยพี่นะผมเห็นส่วนมากคนที่เขาอยู่ข้างในแต่ก็ยังมีการรักธรรมชาตินะเพราะว่า ผมมองไปรอบๆแล้วคือมันมีกล้วยไม้นะ
มีกล้วยไม้มีสวนมังแก้ว
ส่วนมังมังแก้วด้วย
นั่นไง
นี่ข้างหลังเนี่ยมีด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะแล้วก็อันนี้ถามนิดนึงคือถ้า ฝนตกนี่คือแบบ มันมันกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมถือว่าเก่งเลยนะยอมรับเลยนะฮะ วันนี้ก็ผมดีใจนะที่ ได้มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมเองก็รู้สึกดีใจ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวผมเนี่ย เขาเรียกมีแนวทางแล้วนะครับที่ จะไอ้นี้เพื่อนนะครับคือเราเราไม่ไม่อยาก ให้แบบว่าบอกหน้ากล้องนะเพราะว่าเราดูจากครัวเราดูจากอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ ยังยังต้องใช้อะไรที่แบบ อะไรอีกเยอะนะฮะ เอ๊ะคือแล้วข้าวสารอะแต่ละเดือน ข้าวสารอาหารการกินกินยังไงกินอยู่กับแม่
กินอยู่กับแม่
อ๋อกินอยู่กับแม่แม่เขาเป็นคนจัดหา
จะหาย
อืม แต่ก็ยังดีอ๋อแม่แม่เขาอยู่ข้างบนนู้นอ๋อที่เห็นลุงกับป้านี่คือ แม่ใช่ไหม
แม่
อ๋อ พอปัจจุบันก็คือลงมาอยู่ตรงนี้คนเดียว
คนเดียว
อืม นี่ต้นมะนาวคือภูมิใจตรงไหนรู้ไหม คือต้นมะนาวนี่คือแบบ นี่ลูกขนุนนี่ กำมือนี่ปลูกเองเลยใช่ไหม
นานแล้วลูกนานแล้ว
นานแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องท้อนะไม่ต้องเสียใจว่าคนเรามัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันผิดพลาดกันได้แต่ถ้าเราผิดพลาดแล้วเรารู้จักที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะแก้ไข เนี่ยมันสังคมเขาก็โอเค ผมเชื่อว่า เดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากนี้นะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือถ้าเอางี้คือถ้าผมได้เจอได้เจอกับผมแล้วอ่ะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละเดี๋ยวว่างๆเนี่ยไม่แน่กลางคืนผมอาจจะมาเที่ยวหา โอเคไหม
โอเค
คือคือปัจจุบันนี่คือเอาตรงๆเลยคือยังได้คุกคีอยู่กับสิ่งไม่ดีไหม
ไม่โอเคแล้ว
ไม่คุกคีผมเห็นได้มีแต่ยาเส้นคือดูดบุหรี่อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ดูบุหรี่
อ๋อดูดยาเส้น
อย่าเล่นที่บ้านอย่างเดียวแล้ว
โอเค อยู่บ้านอย่างเดียวปลูกผักปลูกอะไรนะ
อืม
ผมว่าก็โอเคนะครับเป็นความคิดที่ดีเพราะว่าอีกอย่างก็ เพื่อนบอกว่าทำงานไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนรับเพราะว่า ขา เขาไม่ดีนะครับ วันนี้ ผมจะรบกวนให้เดินให้พี่ เอฟ ซี ดูนิดหนึ่งได้ไหมว่ามันจากตรงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะพี่นะ
ได้
ว่าทำไมเป็นเพราะอะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต เพื่อนเลยนะ เพราะว่าอาจจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนะ นี่ อันนี้เป็นที่หลับที่หลับที่นอนจริงๆนะโอ้โหแคบมากเลยนะพี่นะ เราเห็นใจเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นมุมเสื้อผ้านะครับ นี่นี่เพื่อนไปอยู่จากตรงนู้นอ่ะเดินมาได้ไหม เนี่ยก็ยังมีกล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวผม จะให้เพื่อนดูแล้วก็เดี๋ยวเราผมจะปิดกล้องเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกเรื่องอ่ะลองเดินมาดิเพื่อนนี่ นี่นะครับปัจจุบันเพื่อนเดิน เป็นลักษณะท่าทางแบบนี้นะครับนี่ ก็เลยแบบว่า ก็เลยอยู่ที่นี่นะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอีกเลยนะเพื่อนก็มีสวนแก้วมังกรนั่นนี่ด้วย
อืม
แล้วก็มีข้างหลังนู่นด้วยแล้วก็มีกล้วยไม้ด้วยเนี่ย คือรูปร่างลักษณะท่าทางเพื่อนเนี่ยคือมัน เขาเรียกว่าอะไรนะใหญ่ล่ำนะฮะ แต่บ้านเนี่ยคือความสามารถความสามารถคือ ปลูกเองสร้างเองใช่ไหม
ตั้งเองถูก
สร้างเองทุกอย่างเลยนะฮะ เก่งมากเลยสามารถไปตัด ไม้บนภูเขาโน้นเลยใช่ไหม
โอ้นู่น
ยอดภูเขา
ยอดข้าว
โอเคพี่ๆนะเดี๋ยวยังไง ผมจะมาอีก โอเคไหมเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาหานายอีกแน่นอน เดี๋ยววันนี้ผมจะขอปิดกล้องด้วยนะครับปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วก็ผมจะมาอีก ไม่ต้องมาอีกหรอกคือมาอีกอยู่แล้วนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอให้พี่ๆแบบเดี๋ยวก่อนจะไปก่อนจะ ก่อนจะปิดคลิปมีอะไรจะฝากบอกน้องๆที่ กำลัง โตขึ้นเดินเดินทางที่มันผิดไหมเดี๋ยว
<laughs> ไม่มีครับคิดเอาเอง
อะไรนะ
ไม่มีครับคิดกันเอาเอง
ไม่มีครับคิดกันเอาเอง
เออต้องต้องสู้ๆไม่มี
ไม่มีอะไรคิดเพื่อนบอกว่าไม่มีอะไรคิดกันเอาเองนะสู้ๆดูดู อย่าทำตาม
อืม
สิ่งไม่ดีก็ไม่ต้องยุ่งใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่ง
นี่นะเพื่อนบอก
ยุ่งก็ได้ไม่แต่แต่ขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่า
อืมเพื่อนบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่านะครับสิ่งไม่ดีก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะ
อ่า
สมัยนี้นะครับ ผลสุดท้ายก็ ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะ แม้กระทั่งคนที่เรารักแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันได้นี่นี่นี่ดูดู
น่ะ
จะเป็นแบบนี้นะโอเคเพื่อนวันนี้ให้ ทำท่าทางกดไลค์ให้หน่อยได้ไหม กดไลค์แล้วก็บอกให้ฝากติดตามนะ
ฝากติดตามติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ